บอกเลยนะ เกิดมาอย่างแรกผมไม่ร้องนะ ผมถือไฟแช็กออกมาเปิดขวดให้พี่หมอ ดีนะมาอันเดียว ถ้ามา3อันนี้ตำรวจจับนะเพราะช้อนฉาม
ทำไมอ่ะ
ว้าว ได้แน่ได้แน่เลย ได้แน่ได้แน่เฮ้ที่เปิดขวดถูกนะครับ พี่เคยทะเลาะกับฝรั่งด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ฝรั่งบอกว่ารู้เหรอรู้เหรอพี่ก็บอกพี่ไม่รู้รู้เหรอไม่ไม้บรรทัดไม้บรรทัดอ๋อไม้บรรทัด
ทำไม
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
<laughs> เว้ย
ทุกคนเราจะใช้เงิน10 บาทของฟ้าพราวนะครับ ซื้อที่เปิดขวด
เย้
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้เป็นที่แนะนำนะครับทุกคนที่เปิดขวดนะครับดีที่สุด
สามารถเปิดขวดได้อะ
คำถามง่ายมากระหว่างม้ากับลาอะไรวิ่งเร็วกว่ากัน
ม้า
ผิดเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
ลาวิ่งเร็วกว่าพอสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ